รถเมล์คนึงนิจนานๆจะเซ็กซี่ให้เห็นสวมบิกินี่สีเหลืองสดใส ส่งยิ้มกระชากใจสุดๆ แจกความสดใสแต่เช้าเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวรถเมล์คนึงนิจจากสมิทธานนท์ที่ล่าสุดได้แพ็คกระเป๋าพาตัวเองไปพักผ่อนรับลมชิลๆอยู่ที่ทะเล ซึ่งเป็นการเดินทางไปทำงาน และถือโอกาสชาร์จพลังให้กับร่างกายอีกด้วย โดยรถเมล์คนึงนิจก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @รถเมล์อโรฮาได้ผิดหวัง เมื่อเจ้าตัวได้หยิบชุดบิกินี่สีเหลืองสดใสมาสวมใส่อวดหุ่นเป๊ะที่เนียนขาวสะท้อนกับแสงแดด พร้อมทั้งยังมีวิวของน้ำทะเลรายล้อม เพิ่มความสดชื่นเข้าไปอีก งานนี้นอกจากยอดไลค์จะถล่มทลายแล้ว หลายคนยังบอกด้วยว่านานๆจะได้เห็นรถเมล์สวยเซ็กซี่แบบนี้ที อีกทั้งรอยยิ้มที่ส่งมานั้นยังกระชากใจสุดๆทำเอาคนดูหลงไม่ไหวแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพรถเมล์อโรฮาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ